ก็สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ใน part นี้ครับยังอยู่ที่ FIFA19 Career Mode นะฮะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆครับกับหัวข้อต่างๆใน Central Squad Transfer Office แล้วก็ Season นี่ครับ ตามภาพเลย โดยเราจะเริ่มจากที่ Central ก่อนนะครับ Central ก็คือจะมี Play Match Play Match ก็คือการเข้าไปเล่นเกมครับ โดยที่เราเป็นคนบังคับเองนะฮะ ส่วน Sim Match อันนี้จะเป็นการที่เรากดไปปุ๊บ มันจะให้คอมเป็นการเหมือนประมวลผลอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวข้อข่าวต่างๆครับ เราสามารถใช้ก้านอนาล็อกขวาครับ เลื่อนดูหัวข้อข่าวไปได้ครับ และสามารถกด X เพื่อเข้าไปเจาะลึกดูเนื้อหาข่าวได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมาที่ Transfer Hub Transfer Hub จะเป็นการที่ในหน้าของการซื้อขายนักเตะนะฮะ Standing ก็คือตารางการแข่งขันนะครับ อย่างอันนี้จะเป็นตาราง Premier League ครับ Player Development จะเป็นการฝึกซ้อมครับ ส่วนใหญ่เราจะเน้นไปที่ตัวของนักเตะที่อายุน้อยๆครับ แต่ถ้ามันล็อกแบบนี้มันหมายความว่ามันตรงกับวันที่เราจะแข่งครับ ซึ่งเราไม่สามารถเข้าไปฝึกซ้อมพัฒนานักเตะพวกนี้ได้นะครับ คราวนี้เราไปที่ Squad ครับ เรากด R1 ครับ มันจะเลื่อนแถบข้างบนเนี่ยครับ ในหน้า Squad จะมีแผนการเล่นนะครับ Club Squad ทางขวาจะเป็น Nationality Squad มันไว้สำหรับตอนที่ถ้าเราได้คุมทีมชาติด้วยครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนในการเลือกเป็นแผนการเล่นของทีมชาตินั้นๆครับ สมมุติเราได้คุมทีมชาติอังกฤษก็จะเป็นแผนการเล่นของทีมชาติอังกฤษ อันนี้ Nation Squad Selection ก็จะเป็นการเลือกนักเตะทีมชาติอังกฤษนะครับ ว่าเราจะเลือกใครเข้ามาสู่ทีมชาติอังกฤษได้บ้าง Squad Hub ก็คืออย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับ ว่ามันจะเป็นในเรื่องของข้อมูลสัญญาของนักเตะ การปล่อยนักเตะขาย การ edit เสื้อ หมายเลขเสื้อพวกนี้นะครับ แล้วก็มาในส่วน Edit Player Edit Player เนี้ย เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่มีนะครับ มันอาจจะล็อกไว้อยู่ครับ เราต้องไปที่มุมขวาบนครับ โดยกด R3 แล้วก็เข้าไปซื้อตัว Edit Player ก่อนนะครับ ใน Career Mode มันถึงจะปลดล็อกแล้วเราจะสามารถเข้าไปดูในนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูครับว่า Edit Player สามารถทำอะไรได้บ้างนะฮะ นี่ครับ edit player ครับ เราสามารถจะมา edit ตัวนักเตะในเรื่องของรองเท้าหรืออะไรก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะลองดูเป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ นี่ครับ Ankle Tape ก็เนี่ยครับ ผ้าพันเนี่ยครับ ก็ เลือกเสื้อ ใส่ไว้ในกางเกงหรือว่าปล่อยไว้อย่างเงี้ยครับ ใส่เป็นแบบชุดรัดๆ ก็สามารถทำได้นะครับ นี่ครับ แขนยาวแขนสั้น ถุงมือ ที่พันข้อมือครับ ถุงเท้า เอาแบบสูง เราสามารถทำได้หมดครับ แล้วก็อันแรกจะเป็นเลือกรองเท้า นี่ครับ เราจะให้โรนัลโดใส่ อันไหนก็ได้ครับ แล้วเรากด R1 หรือ L1 ครับ ในการหมุน ซ้ายขวานะครับ นี่นะครับ คราวนี้มาในอีกแถบหนึ่งครับ มาที่ Transfer Transfer จะเป็นเรื่องของการซื้อขายนักเตะ ถ้าเพื่อนๆเริ่มเกมมาครั้งแรกครับ ในส่วนตรงนี้ครับ มันจะเป็นการที่ เกมเขาสเกลก็คือเหมือนสเกลอัตโนมัติให้นะครับ เนี่ยครับ ในแต่ละทีมมันจะไม่เหมือนกัน แล้วก็ตำแหน่งก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างแมนยูอันนี้มันสเกลในเรื่องของกองหน้า มาให้ครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นตำแหน่งอะไรก็ได้ แต่ว่า คุณภาพของนักเตะของ ที่เขาสเกลมันเนี่ย มันจะอยู่ในทีมชุดแรกครับ แล้วก็มีความสามารถพิเศษในการเรื่องของการยิงฟรีคิกนะฮะ ในส่วนนี้จะเป็นหน้าของการ Search Player ครับ คือการค้นหา นักเตะด้วยตัวเองครับ ลองเข้าไปดูครับ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่วิธีง่ายๆเลยครับ เมื่อเรารู้ว่าเราอยากจะซื้อตัวนักเตะ อยู่ทีมไหนหรืออะไรเงี้ยครับ เราสามารถมากดได้เลยครับ เลือกลีกก่อนครับ พอเราเลือกลีกปุ๊บ เราสามารถมากดเลือกทีมได้ เนี่ยครับ สมมุติเราจะดูเอ็นโกโลกองเต้ใช่ไหมฮะ เราก็กดเชลซี เรามาเลือกตำแหน่งตรงนี้ก็ได้ครับ ให้มันละเอียดมากขึ้น แล้วเราก็กดสามเหลี่ยมครับ นี่ครับ มันก็จะมีเฉพาะ กองกลางของทีมเชลซีครับ ปรากฏขึ้นมา จากนั้นเราไปที่เอ็นโกโลกองเต้นะครับ อย่างอันนี้ครับ scout ของแมนยูเขา ทำการ scout เอ็นโกโลกองเต้ไปแล้วครับ มันจะมี report ครับ มันจะ ขึ้นมาบอกเราครับว่า overall ของนักเตะคนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าอย่างบางคนอย่างคนนี้ครับ บิลลี่กิลมอร์เนี่ย เราไม่เคย scout เขาไว้เลยครับ เราก็กดเข้าไปครับ แล้วก็ถ้าจะให้ ทีมงานเรา scout เราก็กดอันแรก มันก็จะไป scout แล้วก็มันจะเห็นค่าพลังนักเตะรวมถึงค่าตัวของนักเตะด้วยนะครับ แต่ในตอนนี้เราสนใจเอ็นโกโลกองเต้ปุ๊บเรากด X แล้วเราเลือก Shortlist in Transfer Hub เลยนะฮะ แล้วเราถึงจะไปซื้อตัวของเอ็นโกโลกองเต้ได้นะฮะ คราวนี้เราก็ back กลับมาครับ ถ้าเพื่อนๆอยากกลับไปรีเซ็ตเหมือนเดิมเรากดสี่เหลี่ยมนะฮะ ทุกอย่างจะกลับมาเหมือนตอนแรกหมด แต่ถ้าเพื่อนๆรู้ชื่อแล้วเราสามารถมาพิมพ์ได้เลยนะครับ อย่างเช่นพิมพ์ Babel เนี่ย B A B E เนี่ยครับ ยังพิมพ์ไม่ถึงแล้วก็เนี่ยครับ Ryan Babel เรากด X มันจะไปโผล่ที่ Ryan Babel เลยครับ ว่าตอนนี้อยู่ทีมไหนอะไรยังไงครับ แล้วเราก็ X แล้วก็ Shortlist in Transfer Hub เข้าไปได้เลยนะฮะ คราวนี้มาดูใน Transfer Hub Transfer Hub ก็คือนักเตะที่เราเลือกไว้แล้วก็ที่เราสนใจอยากจะซื้อนักเตะครับ อย่างเมื่อสักครู่ครับ ที่เราสนใจจะซื้อเอ็นโกโลกองเต้นะฮะ นี่ครับ เอ็นโกโลกองเต้ก็จะมาโผล่ตรงนี้ฮะ แล้วเราก็สามารถซื้อหรือว่ายืมตัวอะไรอย่างนี้ได้เลยครับ ในส่วนนี้ผมจะสอนมาแล้วครับ อยู่ในคลิปวิดีโอครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้นะฮะ คราวนี้มากันที่หน้าของ Office ครับ หน้า Office ก็จะมีในส่วนของ Inbox ครับ ก็คือเหมือนเป็นอีเมล ข่าวสารข้อมูลครับ ในเรื่องของการซื้อขายนักเตะ นักเตะคนไหนโดนแบน หรือนักเตะคนไหนอยากคุยกับเราส่วนตัวครับ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้นะครับ Finance จะเป็นเรื่องของจำนวนเงินในการซื้อขายนักเตะครับ ในจุดนี้ครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาปรับได้นะครับ โดยเมื่อกดเข้ามาเนี่ย เลื่อนไปอันขวาสุดเนี่ยครับ เราสามารถจะปรับเนี่ยครับจำนวนเงินให้เหลือเท่าไหร่ แล้วก็ค่าตัวเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับ ค่าเหนื่อยในการที่จะซื้อนักเตะ บางทีเราจำนวนของเงินในการซื้อนักเตะเยอะมากครับ แต่ว่าไม่มีตังค์จ่ายค่าตัวเนี่ยครับ บางทีมันตั้งไว้แบบนี้ เราสามารถมาถอยให้มีเงินสำหรับในการจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะได้นะครับ แต่เงินในการซื้อนักเตะก็จะลดลงไปด้วยครับ ประมาณนี้ครับ เมื่อเรากดปุ๊บแล้วเราก็กด X Advance ไปได้เลยนะฮะ นี่ครับ เราก็มีเงินที่จะไปซื้อนักเตะ 73 ล้านปอนด์นะฮะ นี่แหละครับ ส่วนบอร์ด expectation ก็คือมันจะเป็นเรื่องของการคาดหวังของบอร์ดครับในแต่ละฤดูกาล อย่างอันเนี้ยก็คือเขาบอกว่าต้องการให้ชนะ ลีกพรีเมียร์ลีกเนี่ยครับเป็นแชมป์นะฮะ แล้วก็ขายเสื้อได้จำนวนเงิน 176 ล้าน ซึ่งในการขายเสื้อ 176 ล้านเนี่ยมันก็วิธีก็ง่ายๆนะครับ ก็คือการที่เราซื้อตัว นักเตะที่มีชื่อเสียงขึ้นมาครับ แค่นี้ก็ยังไงหัวข้อนี้ก็ผ่านแน่นอนนะฮะ มาถึง Youth Staff ครับ Youth Staff จะเป็นการหานักเตะที่เป็นเยาวชนนะครับ เข้ามาร่วมทีมนะฮะ My Career ก็คือ นี่ครับประวัติของตัวเราเองครับในอาชีพว่าตอนนี้เรา ได้แชมป์ไปยังไงบ้าง แล้วก็ค่าตัวเท่าไหร่อย่างนี้ครับ แล้วก็มากันที่ season ครับ season ก็คืออันนี้ครับจะเป็นปฏิทิน การแข่งขันครับตลอดทั้ง ฤดูกาลเลยครับ นี่ครับเรากด R2 เลื่อนเดือนไปได้ครับ Auto League ก็คือเราสามารถดูตารางคะแนนของลีกอื่นๆนะครับ Team Stat ก็จะเป็นเรื่องของ ทีมในนี่ครับในลีกของเราครับ แต่ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มฤดูกาลครับ เราก็จะยังไม่เห็นว่า ใครลงไป กี่นัด ใครยิงประตูไปเท่าไหร่ หรือว่าใครส่ง ให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับในนี้มันจะบอกหมดเลยนะฮะ เราสามารถดูได้ทุกทีม แล้วก็ Player Stat ก็คือเป็นตัว สถิติของนักเตะฮะ อย่างตอนนี้นิวคาสเซิลเขาแข่งไปก่อนแล้วฮะ นัดแรกแล้วก็ดไวเกลกับโยเซ่เปเรสเนี่ยยิงได้ครับ ก็เลยเป็น top scorer อยู่ก็เป็น มีอยู่ 2 คนตอนนี้นะครับ Standing ก็คือ นี่ฮะ ตารางคะแนนนั่นเองนะฮะ แล้วก็มาที่ Setting เพื่อนๆสามารถมากด เปลี่ยนเวลาได้นะครับ 8 นาที 10 นาที อย่างของผมตั้งไว้ 10 นาที ระดับ World Class ถ้าสมมุติเพื่อนๆเล่นระดับ World Class แล้วปุ๊บ แล้วมันง่ายไปเราสามารถเปลี่ยนมาเป็น Legendary ถ้า Legendary ยากไป กลับมาที่ World Class อีกก็ได้นะฮะ ลูกบอลเราก็สามารถตั้งได้นะฮะ ตลอดการแข่งขันนะครับเนี่ยครับ มาเปลี่ยนได้ฮะ แล้วก็จะมีมุมกล้อง มีประมาณนี้นะครับ ก็ part นี้ครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ก็เป็นเกร็ดเป็นคลิปง่ายๆครับสำหรับการเล่น FIFA19 Career Mode ครับสำหรับผู้เล่นเบื้องต้นครับที่อยากสนใจในโหมดนี้นะครับ สำหรับ part นี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ หากเพื่อนๆชอบใจอย่าลืมกดถูกใจและกด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ